รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางช่องททบ5ทุกเช้าวันเสาร์เวลา 5:30 นะคะค่ะน้องจิ๊บก็ได้พาท่านผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่วัดสง่านะคะ สันติธรรมารามนะคะตำบลม่วงหวานอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีค่ะค่ะและวัดนี้นะคะก็ยังไม่ได้เป็นวัดนะคะ ยังเป็นสำนักสงฆ์นะคะ เป็นที่ปฏิบัติธรรมนะคะ ที่พระอาจารย์เนี่ยท่านได้สร้างไว้เพื่อให้สาธุชนนะคะ ได้มาปฏิบัติธรรมนะคะน้องจิ๊บก็ได้ยืนอยู่กับคุณพี่กรรมการของวัดท่านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับคุณพี่ท่านนี้กันเลยค่ะ
ผมชื่อยอดชายครับผมก็
ค่ะพี่ยอดชายนะคะค่ะ
มาอยู่รับใช้ใกล้ชิดกับพระอาจารย์เพื่อดูแลสำนักซึ่งพระครูท่านก็เป็นพระสายปฏิบัติที่
ค่ะ
ย้ายมาจากวัดนาหลวงจังหวัดอุดรธานีครับผม
เป็นวัดทางภาคอีสานนะคะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปกราบนมัสการหลวงพ่อและให้หลวงพ่อพาชมภายในวัดท่านว่าท่านกำลังก่อสร้างอะไรขาดปัจจัยอะไรเดี๋ยวตามคุณพี่ยอดชายเข้าไปภายในวัดกันเลยนะคะเดี๋ยวตามน้องจิ๊บไปเลยนะคะไปเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้ผมนั่งอยู่พระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับผมอยู่ที่สำนักสงฆ์นะครับสง่าสันติธรรมารามนะครับตำบลม่วงหวานนะอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีนะครับมีสาระประโยชน์แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับเช่นวัดนี้กำลังก่อสร้างใหม่นะครับกำลังจะสร้างศาลาและจะสร้างที่ปฏิบัติธรรมให้แก่สาธุชนคนใจบุญด้วยเดี๋ยวกราบถามพระคุณเจ้าว่าภายในวัดแห่งนี้พระคุณเจ้าจะมีสร้างอะไรบ้างนะกราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีครับผม
ก็กำลังจะสร้างโรงครัว
ครับ โรงครัวครับ
เพื่อเอื้ออำนวยกับผู้มาปฏิบัติธรรม
ครับ อืม
เวลามาปฏิบัติธรรมโครงการหนึ่ง10 คน20คน
ครับ ครับ ครับ
ก็จะ
ครับ
มีญาติโยมที่ทำอาหาร
อืม ครับผม
ก็ถวายพระคุณเจ้าแล้วก็ดูแลญาติโยมให้ได้ทานอาหาร
พระคุณเจ้าเขาเดิมจริงชื่อพระคุณเจ้าชื่อพระครูแล้ว
อ๋อชื่อพระครูสังฆลักษณ์ธงชัยชีวสุโธ
อ๋อครับผมครับผมก็ปฏิบัติวัดแห่งนี้มานานแล้ว
ตรง ก
2 ปี
็ ตรงนี้เป็นที่ของโยม
ครับ
ของปู่กับย่า
อ๋อครับผม
แล้วก็โยมอาเป็นคนดูแลก็แบ่งที่ให้
ครับ อ๋อ
เพื่อที่ว่าอยากให้มา
ครับ
โปรดโยมผู้สูงอายุเช่นโยมแม่โยมลุงโยมป้าพระคุณเจ้าก็มาสร้างกุฏิไม้ไผ่เล็กอยู่ช่วงแรก
ครับ อืม ครับ ครับ
มาอยู่เมื่อเดือนมิถุนา 2563 ได้2 ปี
ที่ว่างเปล่าตรงนู้นพระคุณเจ้ากำลังจะสร้าง
จะสร้างโรงครัว
โรงครัวใช่ไหมครับผม
ใช่พอมาอยู่แล้วก็มีญาติโยมที่คุ้นเคยญาติมาทำวัดสวดมนต์
อ๋อ ครับ
ด้วยเป็นประจำและหลังจากนั้นก็มีญาติโยมมาร่วมปฏิบัติธรรมด้วยเป็นระยะ
อ๋อ ครับผม
ก็ทีนี้พอญาติโยมเพิ่มขึ้น
ครับ
เราก็เลยสร้างเสนาสนะเป็นที่รองรับเพื่ออนุเคราะห์ญาติโยม
ครับผม
ได้สะดวกแก่การปฏิบัติธรรม
สาธุ
และวันที่ 10 กรกฎาคมวันอาทิตย์ที่
ครับผม
10 กรกฎาคม 2565 จะยกเสาเอกโรงครัว
ครับ ครับ ครับผม
พร้อมกันนั้นก็จะเททองหล่อพระประธานศาลาปฏิบัติธรรมศรีอุไรธรรมที่นั่งอยู่เนี้ย
อ๋อ อ๋อครับผมครับครับ
เป็นศาลาปฏิบัติธรรมสร้างได้
ครับ
80% แต่ก็จะได้
ครับผม ครับ
หล่อพระประธานขึ้น
ครับผม
หน้าตัก 50 นิ้วปางประธานพรเป็นศิลปะแบบ
ครับ
เชียงแสนชื่อว่าพระชัยสิทธิธรรมพร
ครับผม ครับผม
จึงเจริญพรญาติโยมถ้าสะดวกนะมาร่วมบุญกัน
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าโรงครัวเมตตาให้ความอิ่มหนำสมบูรณ์
ครับผม
กองทัพเดินด้วยท้องฉันใด
ครับ
นี้สถานที่ของเรายังไม่พร้อมเรื่องโรงครัวก็ต้องจัดสร้างขึ้น
ครับ ครับผม ครับผม ครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับพระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีได้บอกกล่าวเล่าสิบไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับท่านมีจิตใจบุญใจกุศลทั้งหลายนะครับมาร่วมสร้างนะครับสิ่งต่างๆภายในวัดให้เจริญรุ่งเรืองนะครับวัดนี้นะครับโดยเฉพาะวันที่10นะครับกรกฎาคมนะ2565นะครับก็จะมีงานพระป่าด้วยแล้วก็ยังมีงานเททองหล่อพระด้วยสาธุชนคนใดที่จะมีแรงบุญแรงศรัทธาหรือจะมาร่วมบุญกับหลวงพ่อเช่นลงทานแล้วก็ติดต่อเบอร์พระคุณเจ้าได้และหมายเลขบัญชีพระคุณเจ้าดูร่วมบุญกันนะครับที่สำนักสงฆ์สง่าสันติธรรมารามนะฮะตำบลม่วงหวานนะอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีนะครับขอตอบรับแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้สกลเดชนะครับได้มาสอบถามพระคุณเจ้าแล้วภายในวัดวาและอย่าลืมนะครับวันที่10กรกฎาคมนะครับมาร่วมบุญงานเททองนะครับเป็นงานบุญใหญ่นะครับเอาละครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายที่พระคุณเจ้ากล่าวเล่าสิบไปแล้วนั้นวันนี้ผมสกลเดชต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนและลาพระคุณเจ้าและคณะกรรมการด้วยนะครับสวัสดีครับ
เจริญพรเจริญธรรม